จังหวัดนครราชสีมาอย่างใกล้ชิดที่สุดนะครับ และเบอร์สองระบบเขต เราก็จะได้สสขวัญใจของเราตลอดกาลคุณวัชรพลโตมรศักดิ์ครับพี่น้องครับวัน
น้อยครึ่งหนึ่งจากสิบห้าคนเนี่ย เราหวังสักเจ็ดที่นั่งนะครับ เจ็ดถึงแปดที่นั่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เช็คโพลต่างๆที่ออกมานะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นมากนะครับ จนกระทั่งวันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าในช่วงสามอาทิตย์สุดท้ายนะครับ ถ้าผู้สมัครทุกคนได้ออกรณรงค์แล้วก็ได้พูดถึงนโยบายของพรรคเนี่ย ผมมั่นใจครับจากที่ครึ่งหนึ่งที่เราหวังเนี่ยน่าจะถึงประมาณสัก สิบถึงสิบสองที่นั่งนะครับเพราะว่าวันนี้คนโคราชเนี่ยเขาอยากที่จะเห็นสสในจังหวัดเนี่ยเป็นพรรคเดียวกัน เพื่อที่เราจะได้มีอำนาจในการทำงานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประสานงานในการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อย่างสูงยิ่งเหมือนสมัยอดีตที่เรามีพรรคชาติพัฒนาโดยท่านพลเอกชาติชายและมีสิบสองมีสสเกือบทั้งจังหวัด ในสมัยที่พระท่านสุวัฒน์ลิปตะพลบเป็นรองนายกรัฐมนตรีเราก็มีสสเป็นพรรคเดียวกันทั้งจังหวัดความเจริญต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจอย่างมากครับ
แล้วก็ มีผลไหมครับที่ว่าอ่าที่ว่าสจหมูท่านเสียไปเนี่ยมีผลในการหาสิทธิ์
มีผลไหมมีผลว่ามีผลในเรื่องของการทำงานเพราะหมูเนี่ยตอนที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ผมได้ลาออกมาเนี่ยหมูก็มาลงแทนผมนะครับ หมูเองเคยเป็นผู้ช่วยสสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ทำงานทางการเมืองได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเป็นการทำงานประสานกันระหว่างนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็การทำงานระหว่างระดับจังหวัดระดับประเทศชาติเพราะฉะนั้นในเรื่องของการประสานงานการทำงานเนี่ยต้องมีผลแน่นอน แต่ถ้าถามว่าผลของการเลือกตั้งเนี่ยมีผลไหมกับเป็นผลบวกนะครับเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยจะทราบดีว่าหมูเนี่ยหรือสจหมูเนี่ยจะเป็นเหมือนกับน้องสาวผมเราทำงานกันเป็นทีม งั้นเมื่อหมูได้เสียชีวิตลงเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจครับ แล้วก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากที่จะให้วัชรพลเนี่ยมาเป็นสสให้ได้ เพื่อที่จะได้มาทำงาน และในขณะเดียวกันครับในขณะนี้พรรคเราเนี่ยก็ได้ส่งตัวแทนผู้สมัครสจที่จะลงมาแทนหมูเนี่ย เราก็ได้คัดเลือกสุภาพสตรีเหมือนกันนะครับชื่อคุณรัชดาใจกล้าแล้วก็เป็นผู้ช่วยสสเป็นพี่น้องกับหมูเหมือนกันนะครับผมก็มั่นใจว่าตรงนี้คงจะมาทดแทนได้ถึงแม้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ซึมซับการทำงานของสจรัชดาของนก แล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นให้ได้ครับผม พูดติดปากว่าโคราชชาติพัฒนานะครับเมื่อเราไปที่ไหนเนี่ยพี่น้องประชาชนในเขตสองนะครับพี่น้องชาวโคราชนี่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เลือกพรรคบ้านเราเลือกคนบ้านเรา เพราะในการลงเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างจะสบายใจนะครับเพราะเนื่องจากว่าเหมือนกับเรามีโอกาสได้มากราบเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เนื่องจากผมเองเนี่ยเคยเป็นอดีตสจสี่สมัยนะครับแล้วก็มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองสมัยนะครับแล้วก็รุ่นแรกก็คือรุ่นที่ได้รับรองแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเมือง